ก็เลยจะต้องมาแก้บนแบบนี้นะคะชาวบ้านบ้านโคกสะอาดตำบลนาบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะรวมมากันทั้งหมู่บ้านเลยมาแก้บนจอมปลวกเจ้าแม่ป่าอ้อยจอมปลวกนี่สูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะและ
ครับ รูปร่างแปลกด้วยเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าลักษณะท่าทางเนี่ยคล้ายๆผู้หญิงตั้งท้องนั่งไขว่ห้าง
อ๋อเหรอฮะ
อ่าจอมปลวกนี้นะคะ
ครับ
และงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาให้โชคให้ลาภ ทั้งหมู่บ้านค่ะใช้คำว่าเกือบแล้วกันเอาเกือบทั้งหมู่บ้านแต่ก็เยอะอะค่ะร้อยละเก้าสิบขึ้นไปอะค่ะ
อ่าฮะ ครับ
ร่างทรงวันนี้ที่มาทำพิธีเขาบอกเป็นพิธีกรรมไทยเขมรนะคะมีใบสีเก้ายอดดอกไม้พวงมาลัยเก้าพวงผ้าไหมสิบเก้าผืนผ้าฝ้ายสีขาวเก้าผืนเอามาถวายให้จอมปลวกเจ้าแม่ป่าอ้อย จากการประทับทรงนะคะเป็นประทับทรงแม่มดให้ข้อมูลแบบนี้
ครับ
จอมปลวกนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สี่ท่าน
อ่าฮะ
เจ้าแม่แก้วมณีเจ้าพ่อสุดทนลูกชายอุทัยและลูกสาวยอด
อ่าฮะ
สี่ท่านนี้สิงสถิตอยู่ที่เดียวกันก็คือจอมปลวกนี้
ครับ
จากการทำพิธีกรรมค่ะหลังทำพิธีเสร็จปุ๊บจะต้องมีการเขียนอะไรบางอย่างลงสมุดจด
อ่าฮะ
อ้าวมาค่ะสมุดจดต้องมานี่
โอ้นี่
จางๆนะจางๆนะ
โอ้ต้องส่องกันหน่อยฮะ
คุณยายเขียนสักหกตัวเลยด้านบน
อ่า
เออนี่เขียนครบเลย
<laughs> ครบเลยนะคะ
<laughs> ครบแล้ว
นี่เราซูมเราซูมให้แล้วนะเออ
ไปหากันดู เอาเนี่ยแหละค่ะบรรทัดบรรทัดหนึ่งกับบรรทัดสองก็มีทั้งหกตัวมีทั้งสองตัวอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ
ครับ เพียง
อืม
เพียง
<laughs> เพียง
เอออ่ะคุณยาย
อืมขอเถอะ